สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ Kamisawa Sailen นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำ Chocobanana นะหรือง่ายๆว่ากล้วยช็อกโกแลตค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือ แก้ว ช็อกช็อกโกแลต ยำช็อกโกแลตนะคะ แน่นอนค่ะ Chocobanana จะขาดอะไรไม่ได้ก็คือ กล้วยค่ะ กล้วยหนึ่งหวี หนึ่งลูกค่ะ แล้วก็ช้อนอาวุธของเราก็คือช้อนนะคะ ตอนแรกมาทำกันเลย ก็ลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง มีดหายไปไหน โอเคค่ะ เราได้มีดมาแล้ว เมื่อกี้ลืมเตรียมนะคะ แล้วก็ข้อควร ระวังก็คือระวังมีดนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกกล้วยมาเลยค่ะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วแบบนี้ อันนี้มันมาเลยก็เพราะว่าเมื่อกี้แอบลองทำมาดูแล้วค่ะ ว่ามันอร่อยจริง อ่ะ แล้วนะคะกล้วยที่เหลือเราสามารถกินได้ค่ะ หั่นค่ะ หั่นค่ะ หั่นไม่สวยว่ะ อุ้ย กล้วยหัก ไอโอเคนะคะ หั่นเสร็จแล้วก็ เก็บมีดค่ะ เก็บไว้ดีๆค่ะ แล้วเราก็ เอาช็อกโกแลตมาราดบนน้องกล้วยของเรานะคะ ราดเลยค่ะ ถ้าเกิดใส่จานมันดูสวยกว่านี้นะคะ แต่นี้ใส่ถ้วย ขี้เกียจเอาจานนะคะ รับรองว่าขี้เกียจจริงแล้วเราก็เกลี่ย ให้มันคลุกเคล้านะคะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ คือเมื่อกี้แอบลองทำกับคุณโอมมาแล้วนะคะ แต่คุณโอมไม่ได้กิน เรากินเอง เอา ก็กล้วยแหละ แต่กล้วยมีรสหวาน นะคะ นี่ นี่ค่ะ อุ้ยจับลง นี่นะคะ กล้วยร่วงเมื่อกี้ กินแม่งให้หมดแม่งอะ <laughs> น้องปลานี่เลอะหมดแล้วอะ ปลาเลอะช้อนแล้วหมดเลย โอเคนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายครับ อ้าวกดไม่ได้ เฮ้ย กล้องพัง เอ้ย